อ่คุณยีโ่โหนนคำที่หนึ่นง Morning ตอนเช้าสะอดเลยครับคำที่หนึ่ M o R N I N G, ง M O R N I N G Morning ตอนเช้า MORNING ตอนเช้า M O R N I N G Morning ตอนเช้า MORNING ตอนเช้า M O R N I N G morning ตอนเช้าสองอัฟเต o ร์ตอนบ่าย A F T E R N W O N A F afternoon ตอนบ่ายส f t e r n o น n ตอนบ่าย A F T E R N W O N e r n o น n ตอนบ่ายส f t e r n o น n ตอนบ่าย A F T E R N W O N อ r ฟ o น n ตอนบ่าย3 e v อ n i n ิตอนเย็น E V E N I N G Evening ตอนเย็นสาม Evening ตอนเย็น E V E N I N G Evening ตอนเย็นสาม Evening ตอนเย็น E V E N I N G Evening ตอนเย็นสี่ Get up เตือนนอน G E T U P Get up ตื่นนอน สี่ get up ตื่นนอน get up get up ตื่นนอนสี่ get up ตื่นนอน get up get up ตื่นนอนห้า clean t house e h ทำความสะอาดบ้าน clean T house E H ทำความสะอาดการ ทำความสะอาดบ้านห้า Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U N E House ครับเอาใหม่ Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E c l น a n c l e n the house ทำความสะอาดบ้าน5 Clean the house ทำความสะอาดบ e e e. ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean the house Clean the house ทำความสะอาดบ้าน5 Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean t h house ทำความสะอาดบ้าน Clean t House e h ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E c l e a n g to House ทำความสะอาดบ้าน Clean t House e h ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E King to House ทำความสะอาดบ้าน Top H รับประทาน E A T H รับประทาน H รับประทาน E A T H รับประทาน H รับประทาน E A T H รับประทาน7กดทุบแบสเข้านอน G O T O D e B E D B E, e D B E D กดทุบ เข้านอน7 go to bed เข้านอน go to bed go to bed เข้านอน7 go to bed เข้านอน go to bed go to bed เข้านอน7 go to bed เข้านอน go to bed go go to to bed เข้านอน7 go to bed เข้านอน go to bed go to to bed count on bad get dressed and over c e t d r e w s e d dress this แต่งตัว bad get dressed and toa c e t d r e w s e d dress this แต่งตัว Get r e s แต่งตัว G E T D R E W S E D p r e s s d e s k แต่งตัว้า watch TV ดูทีวี W A L C W A T C H W A T C H Watch ทีวีดูทีวีก้าวอชทีวีดูทีวี w a t c h watch a t v ดูทีวีก้าวอชทีวีดูทีวี w a t c h watch a t v ดูทีวีก้าวอชทีวีดูทีวี w a t c h watch t v ดูทีวีเสร็จกอดูสโคไปโรงเรียน t o t o s c h o l go to go to school go to school ไปโรงเรียนอ่า say go to school ไปโรงเรียน t o t o s c h o l go to go to go to school go to school ไปโรงเรียน ปักเศษโทตุสโคไปโรงเรียน G O T O S T H W L โกทุสโกไปโรงเรียนเจ็บแอบไพยเล่น P L A Y เล่นเจ็แอบไทยเล่น P L A Y เล่นเช็บแอบไพยเล่น P L A Y play, เล่นเจ็สิบสองดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D O N-O-M D-O-H-O-M-E N-O-H-O-M ทให้ครับรับกับดูโฮมเวิร์กทำการบ้าน D-O-H-O-M-E แล้วคุณยี่ปุน D-O-H-O-M-E W-O-R-K ดูโฮมเวิร์กทำการบ้านเป็นสองดูโฮมเวิร์กทำการบ้าน D o h o m e w o r k ดู Home Works ทำกันบ้าน1 2ดู Home Works ทำกันบ้าน D o h o m e w o r k ดู Home Works ทำกันบ้าน 13.Never ไม่เคย N-E-V-E-R Never ไม่เคย 13.Never e e ไม่เคย 13, never, N E V E R Never ไม่เคย1 3 Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย14 Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ไม่ตลอดเวลา14 Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา A L W A Y S เอาไว้ตลอดเวลา L w A y S L ลเลาจ็ดห้าทำามสบาร <S S ์ท e e า S O M E T I M E S ามบางครั้งเจ็ดห้าทำามสบาร์ท e e า S O M E T I M E S ามบางครั้งเจ็ดห้าทำามสุบาร์ทาม S O M E I T I M E คุณยี่หุ่นดูดีดีครับอย่าพยายามอ่านผิดเป็นสุจามผิดผิดไปนะครั้งครับบางครั้งบางครั้งเอาใหม่ครับ S O M E T I M E S ัทมบางครั้งเท่าห้าบางครั้งสิ S O M E T I M E S บัมทาม บางครั้งเจ็ดห <COVID> ้าสามทามสิบบางครั้ง S O M E T I M E S สามทามบางครั้งเจ็ดห้าสามทามสิบบางครั้ง S O M E T I M E S สามทามบางครั้งหนึ่งโมริ่งตอนเช้า M O R N I N G มอร์นิ o ่ตอนเช้าเมมอร์นตอนเช้า M O R N I N G มอร์นิ F ่ตอนเช้าเมมอร์นิ N ่ตอนเช้า M O R N I N G มอร์นิ่ตอนเช้าสองอัฟเตอรนูตอนบ่าย A F T E R N O N อัฟเตอร์นูนตอนบ่ายอัฟเตอร์นนตอนบ่ายเอาใหม่ครับอัฟเตอร์นูนตอนบ่าย E N N AFTERNOWN afternoon ตอนบ่ายสอง afternoon ตอนบ่าย AFTERNOWN afternoon ตอนบ่ายสอง afternoon ตอนบ่าย AFTERNOWN afternoon ตอนบ่ายสาม evening ตอนเย็น EVENING if นิ่งตอนเย็นส evening ตอนเย็น e v e n i n g evening ตอนเย็นส evening ตอนเย็น e v e n i n g evening ตอนเย็นส get up ตื่อนอน g e t u p get up เตื่อนอนส get up ตื่อนอน g e t u p get up ตื่อนอนส get up เตื่อนอน g e t u p get up เตือนนอนห clean the house ทำความสะอาดบ้าน clean the house clean the house ทำความสะอาดบ้านห้า clean the house ทำความสะอาดบ้าน clean the house คินเทอร์เฮาส์ทำความสะอาดบ้านค่าคินเทอร์เฮาส์ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E คินเทอร์เฮาส์ทำความสะอาดบ้าน H O E T H รับประทาน E A T S รับประทาน H O E T H รับประทาน E A T H รับประทาน7 go to bed เข้านอน G O T O B E D Go to bed เข้านอนเจ็ Go to bed เข้านอน G O T O B E D Go to bed เข้านอนเจ็ Go to bed เข้านอน G O T O B E D Go to bed เข้านอน8ปด Get dressed แต่งตัว G E T D R E W S E D dress แต่งตัวแปดเก t d r e s แต่งตัว get d r e s แต <the> ่งตัวเอาใหม่ครับแล้ว g e t d r e w s e d dress r e s แต่งตัวแปดเก t d r e s แต่งตัว g e t d r e w s e d dress d e s แต่งตัวเก้า watch TV ดูทีวี w a t c h watch TV ดูทีวี ก้าววอชทีวีดูทีวี W A T C H W O S T V ดูทีวีก้าววอชทีวีดูทีวี W A T C H W O S T V ดูทีวีเสดโกทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L O T U S C O ไปโรงเรียนเสดโกทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H O L Go to school ไปโรงเรียน s Go to school ไปโรงเรียน G O T O S C H O L Go to school ไปโรงเรียน1ิบปพเลน p L A Y เล่น1ิบปพเล่น p L A Y เล่นสแปเลน T L A Y เล่นสิสองดูโฮมเวิร์กทำกันบ้าน d o H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์กทำงานบ้านทำการบ้านทำกานบ้านทึกาดูโฮมเวิร์กทำงานบ้านทำการบ้าน o ึกษาดูโฮมเวิร์กทำการบ้านด O h o m e W O R K ดู homework ทำงานบ้านทำกานบ้านทำกานบ้านอ่าสิบสองเอาใหม่ครับดู homework ทำงานบ้าน d o h o m e w o r k ดู homework ทำงานบ้านการบ้านคุณญี่ปุ่นทำกานบ้านมันก็คือไอ้ที่คุณญี่ปุ่นแบบปาปัดกวาเช็ดถอยอย่างเงี้ยคืองานบ้านการบ้านคือที่คุณญี่ปุ่นถามว่าเดี๋ยวหนูจะเอาไปเขียนเป็นกานบ้านได้ไหมคะ <c oughs> ไม่คนละเรื่องกันเลยครับคุณที่หูน,นะภาษาไทยเราวังนิดนึงครับเวลาใช้ 12. สอง do homework ทำการบ้าน homework ทำการบ้านสะกดครับ d o h o m e w o r k do homework ทำการบ้านเอาใหม่ oh <my S 1> ครับสิบสอง do homework ทำการบ้าน d o h o m e w o r k do homework ทำการบ้าน <c oughs> 12ดูโฮมเวิร์คทำการบ้าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์คทำการบ้าน13 never ไม่เคย N E V E R never ไม่เคย13 never ไม่เคย N E V E R never ไม่เคย13 never ไม่เคย N E V E R never ไม่เคยสิบสี่ always ตลอดเวลา al w a y s no ways always always ตลอดเวลาสิบสี L ่ w a y s, no ต always ตลอดเวลา al w a y s no ways ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลาเจ Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลาเจ Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา15า Sometime บางครั้ง S O M E T I M E S บางครั้ง15า Sometime บางครั้ง S m e I N M S O M E อสโอมคุยมสตครับซัมไทม์ s o m E ซัมทมีเอมซัมไทม์บางครั้งเอาใหม่ครับซัมไทม์บางครั้งเอสโอเมทิมสซัมไทม์บางครั้งซัมไทม์บางครั้ง S O ส E อ I ม E S sometimes บางครั้ง sometimes บางครั้ง S O M E T I M E S sometimes บางครั้ง Morning ตอนเช้า M O R N I N G Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า M O N อ้าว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  M M O R N I N G morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า M O R N I N G morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า M O R N I N G morning ตอนเช้า2 afternoon ตอนบ่าย A F T E R N O N afternoon <c oughs> ตอนบ่ายสอง afternoon ตอนบ่าย aftern o n afternoon ตอนบ่ายสอง afternoon ตอนบ่าย aftern o n, n afternoon ตอนบ่ายสาม evening ตอนเย,ยน็น e v e n i n g evening ตอนเย็น Even 3 evening ตอนเย็น e v e n i n g evening ตอนเย็น3 evening ตอนเย็น e v e n i n g evening ตอนเย็น4 get up ตื e ่นนอน g e t u p get up ตื่นนอน4 get up ตื e ่นนอน g e t u p get up นอนส get up ตื e ่นนอ g e t u p get up ตื่นนอนห้า clean the house ทำความสะอาดบ้าน c l e a n t h e h o u s e clean the house ทำความสะอาดบ้านห้า clean the house ทำความสะอาดบ้าน c l e a n t h e h o u s e Clean the house ทำความสะอาดบ้าน Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C H E A C L E A N คุณญี่ปุ่นดูดีๆครับเดี๋ยวไม่จะจำผิดๆไปนะคุณเคยได้ความฝันดีห้า Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean the house ทำความสะอาดบ้านหกเ H รับประทาน E A T S รับประทาน 6H รับประทาน E A T H รับประธาน 6H ร e ับประทาน E A T H รับประทานแจก go to b เข้านอน G O T O B E D go to b เข้านอนแจก go to b เข้านอน G O T O B E D go to เข้านอนแจก go to bed เข้านอน G O T O B E D go to bed เข้านอน get dressed แต่งตัว G E T D R E W S E D g e s dress แต่งตัวแ get dressed แต่งตัว G E T D R E W S E D dress dress แต่งตัวแ get dressed แต่งตัว G E T D R E W S E D dress เต็ตัวก watch TV ดู TV. W A T C H watch TV ดู TV. Watch TV ดู TV. W A T C H watch TV ดู TV. Watch TV ดู TV. W A T C H watch TV ดู TV. เซฟโกดูสโกไปไปโรงเรียน G O T O S C H W O L Go to school ไปโรงเรียนเสพ Go to school ไปโรงเรียน G O T O S C H W O L Go to school ไปโรงเรียนเสพ Go to school ไปโรงเรียน G O T O S C H W O L Go to school ไปโรงเรียนเสพแอร์ Play เล่น P L A Y Play เล่นเสพแอร์ Play เล่น T L A Y Play เล่นเจ็บแลเลน T L A Y Play เล่น12ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน12ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์ค ทำกันบ้านเจ็ดสองดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้านเจ็ดสาม never ไม่เคย N E V E R never ไม่เคยเจ็ดสาม never ไม่เคย N E V E R never ไม่เคยเจ็ดสาม never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย 14. Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา 14. Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา 15. ทพำถาสิบาลทาง S, S O M E T I M E S จัม่ามบางครั้งสิบห้าสำทามสืบบางครั้ง S, 15, times, <S, S O M E T I M E S จัม่ามบางครั้งสิบห้าสำท่ามสืบบางครั้ง S O M E T I M E S จัม่ามบางครั้งลอกครับ